สำบายดีจ้าทุกคน หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปกันโดน ตอนนี้กลับมาแล้วจ้า บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ pattaya จ้า เป็น pattaya ในส่วนของหาดจอมเทียนจ้า มื้อนี้ว่างจ้า ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตกของหาดจอมเทียน pattaya จ้า ช่วงนี้หน้าเทศกาล pattaya ก็จะมีการจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆ หลายอย่างจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังกันเด้อ ก่อนที่เราจะไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกกันกะมาขอหาน้ำเย็นๆ กินก่อนจ้า อุดหนุนพี่ๆ ในตลาดกันจ้า ได้เครื่องดื่มแล้วเราก็มานั่งรับลมกันจ้า รอพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศชิลๆ จ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแลงจ้า อากาศกำลังดี เข้าหน้าหนาวของ pattaya แล้วจ้า บ่รู้ว่ามีไผเป็นคือกันบ่จ้า เวลาเรามีความรู้สึกว่าทุกข์ใจหรือว่าบ่สบายใจ แต่ก็บ่ได้อยากเว้าให้ไผฟัง การที่เรามีมุมสงบๆ เป็นของเจ้าของมันก็ดีเด้อจ้า อย่างน้อยเราก็ได้รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นแหน่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สาหัสแฮงสำหรับเราจ้า ตั้งแต่ต้นปีเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้หายดีจ้า แต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแหน่แล้ว ก็เลยกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าจ้า คิดว่าทุกคนก็มีปัญหาของเจ้าของ แต่ก็ขอให้สู้ๆ ไปนำกันเด้อจ้า ขออนุญาตอัปเดตงานกิจกรรมใน pattaya ที่กำลังจะจัดขึ้นแหน่เด้อจ้า ศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้เด้อจ้า วันที่ 24 25 พฤศจิกาจ้า จะมีงานพลุนานาชาติจ้า ซึ่งทาง pattaya ก็จะจัดขึ้นทุกปีจ้า ปีนี้ก็มีคือเก่าจ้า ถ้าผู้ใดสนใจเสาร์อาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้มีแพลนก็แวะมา pattaya ได้เด้อจ้า รับรองว่าถ้าได้มางานพลุ pattaya บ่มีผิดหวังจ้า เพราะว่าพลุงามแฮง สวยมากๆ เลย มีหลายประเทศด้วยจ้า ปีนี้ก็คิดว่าจะไปคือเก่าจ้า เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อ ถ้าผู้ใดมาก็วางแผนการเดินทางดีๆ เด้อจ้า เพราะว่ารถติดแฮง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า